นะว้าววันจันทร์ใครได้มั่งอีกบางคนก็ซื้อแต่เลข3ตัวนั่น อาจารย์ก็บอกอยู่ได้3ตัว1ในพัน <laughs> 2ตัว1ในร้อยรูดแล้วก็ได้ตังค์แต่ก็ค่อยไม่เล่นเลข3ตัวนะ ว่าใครได้บ้างแล้ววันจันทร์ที่ก่อนวันจันทร์อาจารย์ให้วิ่งรูด8มันออก84แต่นี่3ตัวไม่เข้าเนี่ย นะครับแต่เลขเจาะมันเข้านะตรงๆนะมันออก499 84นะครับ แบบเลข4ตัวมันออก นะ84แบบ2ตัวแบบ5ตัวมันออก58ถ้าแบบ6ตัวมันออก75เนาะล่างมันจะมีอยู่3ผลแต่หลักๆทางเรามันเอา4ตัวเนาะ คือล่างแต่ว่าผลบนมันจะเหมือนกันอันนี้คือของวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับของวัน พุธนะครับวันพุธที่31นะเบิ่งตัวเจาะอย่าจะไปเล่นเฉพาะ3ตัวเด้อพี่น้อง นะมันเป็นไปได้ในตัวเจาะที่อาจารย์ทำให้ทั้ง3หาง5หาง แต่เน้นก็คือให้นักกว่ามูว่าแม่นให้เล่นหางที่3ตัว ก็คือให้นักกว่ามูซื่อๆนะอาจารย์เน้นคือ58 85 5 85 58และ87 78นะแต่ในสูตรมันก็ชน89ก็มีเด้กับ83ก็เลยเอาเป็นตัวเจาะแต่ในความคิดส่วนตัวฟังเด้ออาจจะคิดผิดคิดถูกก็แล้วแต่ก็คือ3ตัวมันเป็นตัวนี้ นะครับแต่3ตัวมันไม่มา ก็มีมันงวดที่แล้ววันจันทร์ที่แล้วมันก็ไม่มาตัวของ3ตัวเด้แต่มันก็ไปมาก็ไปตัวเจาะ เนาะเพราะนั้นเราอิงตัว รูด นะครับ แล้วก็เล่นเลข3ตัว ให้หลายก็มูยังสั่นก็ได้เด้อวิธีเล่นแบบไหนที่อาจารย์ให้แล้วให้มันได้ตังค์ไง เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะอาจารย์ก็หาค่าตัวเด่นน่ะตัวที่มันวิ่งแล้วมันได้ตังค์ไงรูดแล้วมันได้ตังค์มาให้ นะครับ นะก็คือแบบ เพิ่งดูครั้งแรกค่ะโอ้ยฮ่าเจ้าสิไปเห็นอีกเลยเด้อ แต่วันศุกร์ อาจารย์ไม่รู้จะไลฟ์หรือเปล่าเด้อเพราะว่าอาจารย์เก็บข้าวเก็บของเก็บเครื่องหลายๆอย่างเพื่อจะเดินทางในวัน ไปต่างจังหวัดแม้อาจารย์เก็บหมดเก็บข้าวเก็บของลง หลายๆอย่าง เจ้าก็สิไปเห็นนี่อาจจะไปเห็นอีกครั้งหนึ่งอยู่ในต่างจังหวัดแต่ไม่รู้จะช่วงไหนเด้อ เนี่ย นั่นแหละนะเพราะว่าแล้วแต่ผมลิขิตเนาะเรามาเจอกัน ซากับว่าได้เนาะมาเจอไม้งามตอนขวัญมันจะบินนี่แหละมาเจออาจารย์ก็ช่วงอาจารย์จะเลิกนี่เลย <laughs> นะครับเห็นแล้วเนาะนอยลาวนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะต่อไปเนาะรัฐบาลโค้งสุดท้ายรัฐบาลวันนี้31นะครับหวยออกพรุ่งนี้คือวัน พฤหัส นะครับวันพฤหัส นะ ใครเห็นที่อาจารย์ลงโพสต์ ตัวเด่นมั่งจากการ หลายๆครั้งนะยังไม่ได้ลบเด้ นะใครเห็นมั่งใครยังไม่เห็นตัวเด่นเดี๋ยวจะอธิบายความ ในสูตรให้ จับสูตรว่าเลยเดี๋ยวนี้ ใครยังไม่เห็นใครเห็นแล้ว อาจารย์ถึงบอกว่า นะ เดี๋ยว รัฐบาลเดี๋ยวก็จะไปออมสินเนาะที่อาจารย์ให้เด่นนะ อาจารย์ฟันให้เลยเนี่ยเป็นบนเป็นล่าง แต่บนก็มีสิทธิ์มาเป็นล่างแต่ล่างมีสิทธิ์ไปเป็นบนนะฟังนะเพราะนั้นใครซื้อ lottery นะก็คือเลขท้าย2ตัว lottery นั่นแหละคือล่าง นะซื้อ lottery ต้องมีศูนย์นะจึงจะได้กินเงิน lottery ออกบนอาจารย์ก็ได้ตลอดแต่ไม่ได้ตังค์ขึ้นเงินไม่ได้เพราะบนเนี่ย ต้องให้ถูกทั้ง6ตัวถึงจะได้ตังค์ <laughs> นอกจากที่เขาหมุน3ครั้งไงเพราะนั้นถูกรางวัลที่1 3ตัว4ตัว5ตัวนะผิดตัวหน้าตัวเดียวก็บ่ได้ตังค์พี่น้อง นะหาซื้อ lottery ต้องมีศูนย์นะอาจารย์ถึงบอกเนี่ยคือตัวนี้ นะ มักกันเล่นเพราะอัน นะถ้าไม่มีใน2ตัวนี้ไม่ว่าบนล่างฟังอาจารย์ถึงว่าจะวางมือรัฐบาล แต่เสียบ่ล่ะ <laughs> ถ้าเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ผ่านนะครับไม่ได้ว่ากันถามว่าอาจารย์ทุ่มทุนหนักไหมหนักเดฟ lottery ตรงไหนที่มีศูนย์เนี่ยอาจารย์มักอาจารย์เอาเมื่อกลับพร้อม ไม่ได้เลือกมีศูนย์นะที่เป็นชุด2ใบนะแต่ชุดใบไม่ค่อยเอาหรอกเพราะว่าใบบางทีหลักร้อยมันไม่เหมือนกัน นะครับ นะ ก็ซื้อหลายอันนี้คือรัฐบาล เนาะ และเมื่อเช้า นะอาจารย์ตั้งค่าให้แสดงผล6โมง นะที่เป็นออมสินและหวยใบฟ้าเห็นหรือยังใครยังไม่เห็น นะเห็นหรือยังในโพสต์ยังไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่าไงเดี๋ยวจะเอามาอธิบายให้ดูในโพสต์ นายอาจารย์ตั้งค่าให้มันแสดงผล6โมง มาลงไว้นะครับก็คือ ที่อาจารย์ไลฟ์หลายๆครั้งนะอาจารย์ซื้อ lottery หนักถึงหนักมาก อยู่2หาง นะครับคือ0220และ6006นะก็สังเกตเลขท้ายเลข3ตัว นะครับว่า6มันมีสิทธิ์มาล่างได้ก็คือเป็น6006นี่ก็ได้เพราะอาจารย์ชอบ0ในส่วนบนนะครับมันคือ6เลยนะ อาจารย์บอกว่าบนเป็น6นะวันนั้น6มีสิทธิ์หรือ0ก็ไปบนไปอยู่6 0 6 2 6 7นี้ก็ได้นะครับอันนี้ สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวคือตัวเน้นของอาจารย์ทุกหลัก นะครับคือ02 60 06นะ62 26หรือ67อะไรแล้วแต่อาจารย์เล่นหมด นะครับ lottery ซื้อทุกตัวเลยแต่จะหนักที่สุดก็คือ02และ 06 60 02นะครับตามนี้ เสื้อก็ตามอยากสิได้เฮเดี๋ยวจะมาไลฟ์พรุ่งนี้มารุ่นด้วยกันว่าสิไปบอ จะได้เจออาจารย์ในรัฐบาลอีกไหม แต่ให้อาจจะให้เฉพาะฮานอยแต่รัฐบาลนะอาจารย์จะให้เป็น ลับในห้องแนวทางวันก่อนหวยจะออกแต่จะไม่มาเปิดเผยให้เดี๋ยวจะว่าไม่มีสัจจะแต่ถ้ามันมีมันเดินมันเฮในก่อนก็มาฉลองด้วยกันก็เจอกันต่อประมาณนี้ ลองก็ตามนี้นะนั่นคือรัฐบาลเด้อนะส่วนออมสินก็อยู่ด้วยกันเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งนะออมสินอาจารย์ไม่ได้ให้หลายตัวก็อยู่ประมาณนี้ก็ให้เหมือนกับลาวฮานอยนี่แหละพี่น้องนะเหมือนกับเลขหุ้นนั่นแหละ นะประมาณนี้57เม็ดเดียว157แต่เจาะไป3หางก็บนล่างนี่ ไม่ใช่3ตัวจะเล่นเฉพาะเลขบนบ่ได้ต้องก็คง ว่ามันสิไปบนไปล่างนะอันนี้คือ ออมสินนะครับก็ ลองเบิ่งพิจารณาใครควร เห็นแล้วเนาะ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเป็นเรื่องปกติ นะถ้าอยาก นะ ซื้อ lottery นะขอร้องนะ อาจารย์ถึงว่าขอร้องเลยนะอยากให้มีโชคซื้อให้มีศูนย์นะ lottery นะใครไม่ซื้อก็ซื้ออะไรก็ได้ที่มีศูนย์ นะครับให้มีศูนย์อาจารย์โชว์ lottery หลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเนาะจะมาลุ้นด้วยกันนะครับหวยออก ประมาณบ่าย 3สัก 15:20เนาะมาลุ้นด้วยกันมาเฮน้ำกันพรุ่งนี้นะครับนะเสื้อที่ดูดซับได้ดีที่สุดในการเสี่ยงโชคแล้วก็ให้ใส่เสื้อสีแดงมาลุ้นเด้อหรือจะซื้อหวยก็มีเคล็ดลับอยู่ทุกคนเห็นในโพสต์ของอาจารย์ไหม ที่อาจารย์เขียนว่าอะไรก็ ให้นะโมสามจบเนาะก็มีอุเยอะเยอุอากะสะ นะหญิงถือมือซ้ายชายถือมือขวากันแล้วแต่เนาะในการหยิบจับ lottery มันก็มีเข็ดของมันอยู่นะครับเข็ดจังสี่ นะตอนโชคก็ ใส่สีแดงนะสีดูดซับ นะเป็นสีที่ ใช้ในการเสี่ยงโชคนะครับนะใช้ในการเสี่ยงโชค แต่ในห้องของอาจารย์ที่อาจารย์ลงไว้ไม่รู้บางคนอาจจะไม่รู้โน้ตนะห้องแนวทางไลน์ ห้องอ.กรพลังเลขนำโชคแล้วก็ห้องอ.กรพลังเลขนำโชค2อาจารย์บอกเลยนะคาถา นะ ซื้อหวยคาถาปลดหนี้คาถาเงินล้านอะไรต่างๆอาจารย์ลงไว้ในโน้ตหมดนะไม่รู้คนจะเข้าไปดูอ่าน หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> รุ่นแรกๆอาจจะดูนะให้ไปดูตามนั้นนะครับเพราะอาจารย์ทำประพฤติปฏิบัติมานะครับนะมีโชคมีลาภหยิบเงิน แสนเงินล้านนะไม่แม่นเงินแสนซื้อคือเงินล้านนี่แหละ นะครับซึ่งเงินแสนก็ปกติอยู่ได้อยู่สูงวด นะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใน มืออื่นนะมารอรุ้นหวยรัฐบาลด้วยกันนะครับ เราหน่อยก็ให้ไปแล้วนะอย่าช้าเด้อ <laughs> ซื้อตัวเดียวกันเยอะๆแต่ในห้องแนวทางอาจารย์ยังไม่ให้นะครับจะให้ประมาณบ่าย 2นะครับนะใครเห็นไลค์ก็เอาไปจัดก่อนนะครับตามนั้นนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันนะทุกคนโชคดีสวัสดีครับ